สวัสดีจ้า สบายดี FC
ปลา
ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ
ปลา
วันนี้น้องคำแพงกำลังเรียนหนังสืออยู่จ้า ไม่เอา หนูจะเอาอะไร ไม่เอา
No
ไหนไหนเสือ
เสืออะไรเสือ
ไม่เอา น้องกำลังหัดเว้านะคะ
จริง
เบิ่งคำแพงกำลังหัดเว้าค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นกับน้องคำแพงมาทักทายสบายดี FC ทางช่องนะคะ เพื่อที่จะนำแนวทางเนาะฮานอยของ
ปลาอะไรปลา ปลาดาว
พี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชหรือว่าถ้าของปู่40มากก็จะเอาลงพร้อมกันนะคะ
นี่ ฉลาม เต่าหรือเต่า ตัวเต่า เต่า
เตา เตา ไหนปลาดาว เออดาวเออปลาดาว
ดาว
เก่งมาก
แมวน้ำหรือแมวน้ำ
แมวน้ำ
ลิงนะลิง
ปลาฉลามอ่ะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิงอยู่ไหนเอ้า
ลิงอยู่ไหนลิง
ลิงขี้ดื้อมือคือคำแพงเลย
ใช่ นี่
คำแพงกำลังหัดเว้าเนาะค่ะ เนี่ย
ปลา
โลมา
มา
โลมา
มา ปลาดาว เต่าไหนเต่า
ไหนเต่าอยู่ไหน
เต่า
เต่า
ข้าว จ้าขอนข้าว
เต่า
ลบถึงดังเลยปัก
ทำอะไรอยู่คำแพง ไหนช้างอยู่ไหนช้าง
ช้างช้างช้าง ช้างไหนช้าง
หืม
ช้าง
ช้าง ไหน กำลังหัดเว้าอยู่จ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเนาะ
ช้าง มีไหนมี มีไหน
คลิปจะบ่ค่อย มีวิวเท่าใดเนาะ ไปหยังลูกไปหยัง บ่ไปดอกค่ะ ไปแล้วค่ะ นำก้นพร้อมไปแล้วค่ะ
มีหรือเปล่า
บ่เข้าไปลูกบ่เข้าไปมาออกมา
มาอยู่
เอาพี่ฝนเปิดแอร์ข้างนอกด้วย
นี่
มันน้องร้อน อยากเข้าในห้องเย็นเนาะ เปิดแอร์ด้วย นี่เปิดแอร์อยู่พี่ลูก
หมดแดงนี่
มาพี่มา
นี่เงินสบายแล้ว
เปิดแอร์ข้างนอกดีกว่าเร็ว ค่ะคำแพง แกงส้มแล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ กะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ไปเบิ่งของมื้อวานนี้กันก่อนเนาะ นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ ของปู่40เนาะ ให้มาค่ะ เด่น1กับ2เนาะค่ะฮานอยเมื่อวานนี้ของปู่40เนาะ นี่ค่ะ เข้าที่19นอยปกติ แล้วก็3223นอย VIP เนาะค่ะ ของปู่40เนาะ เมื่อวานนี้วันที่16เนาะ ส่วนลาวพัฒนานี่ค่ะ ของปู่ 40 เด้งบนล่างเลยเนาะค่ะ ให้มา 6 กับ 7 นะคะ นี่ค่ะ 16 ล่าง 79 97 บนเนาะค่ะ ของปู่ 40 ค่ะ วันศุกร์ตามต่อเนาะ ส่วนลาวพัฒนาของเซียนโคราชเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ให้ 0 กับ 3 มาบ่เข้าเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ให้มา 3 กับ 4 บ่เข้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ของพี่พหัสให้ 0 กับ 4 บ่เข้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ สามเซียนบ่มีไผเข้าจักอย่างเลยนะ ตัววิ่งตัวรูดก็หลุดเบิดเนาะ เอาตามต่อบ่เป็นหยังเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเบิ่งดีๆ พิจารณาเอาดีๆ เนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ ส่วนฮานอยเนาะ ฮานอยของเซียนโคราชค่ะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 1 เนาะ นี่ค่ะ จับคู่เข้าที่ 91 นอยปกติเนาะค่ะ แล้วก็ 93 นอย VIP เนาะ 91 19 เนาะ 1 กับ 9 มาด้วยกันเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ให้ 2 กับ 1 นะคะ เข้าทั้งสองตัว ตัววิ่งตัวรูดเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของพี่พหัสให้มา 1 กับ 4 เข้าทั้งสองตัวเนาะ ตัววิ่งตัวรูด แต่ว่ากะจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะ วันที่ 17 สิงหาคมเนาะ 2566 เนาะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชนะคะ วันนี้ให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 นะคะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชมื้อนี้ให้มา 6 กับ 7 เนาะค่ะ จับคู่ให้ 60 61 62 64 เนาะ 40 41 42 แล้วก็ 44 ค่ะ เนาะ เพิ่นเน้นให้อยู่ที่ 61 แล้วก็ 62 41 แล้วก็ 42 เนาะ ค่ะ เอาทวนขึ้นอีกเทื่อนึงค่ะ เซียนโคราชให้มาวันนี้ฮานอยวิ่งรูด 6 กับ 7 เนาะค่ะ 6 กับ 7 จับคู่ให้ 60 61 62 64 เนาะ 40 41 42 44 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 61 แล้วก็ 62 41 แล้วก็ 42 เนาะ ของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วเนาะ มาต่อของ พี่พหัสค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของพี่พหัสมื้อนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 ค่ะ เด่นที่ 1 รอง 2 เนาะค่ะ ของพี่พหัสมื้อนี้เนาะ กะจับคู่ให้ 12 14 12 13 14 แล้วก็ 15 เนาะค่ะ มีแต่เว้าหลงเนาะ แล้วก็ 22 23 24 25 ค่ะ เน้นให้ที่ 12 แล้วก็ 14 22 แล้วก็ 24 เนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 1 รอง 2 ค่ะ จับคู่ให้ 12 14 12 13 14 15 เนาะ แล้วก็ 22 23 24 25 ค่ะ วงกลมให้ที่ 12 แล้วก็ 14 22 แล้วก็ 24 ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเนาะ เอาค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนโคราชแล้วก็ของพี่พหัสนะคะ วันที่ 17 สิงหาคม 2566 เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว แม่เพ็ญจะพาไปเบิ่งต่อของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ เอามาเบิ่งต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาวันนี้ ฮานอยวิ่งรูด 1 กับ 3 เนาะ 1 กับ 3 เด่นที่ 1 รอง 3 เนาะค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ จับคู่ให้ 12 16 17 18 เนาะ 32 36 37 38 เนาะ เพิ่นเน้นให้ที่ 16 แล้วก็ 18 32 แล้วก็ 38 เด้อค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ฮานอยวิ่งรูด 1 กับ 3 เนาะค่ะ เด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้ 12 16 17 แล้วก็ 18 32 36 37 แล้วก็ 38 ค่ะ เน้นที่ 16 แล้วก็ 18 32 แล้วก็ 38 เนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ มาต่อของปู่ 40 กันเลยจ้า นี่ค่ะ ฮานอยปู่ 40 วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วเนาะ เอามาลงพร้อมกันนะ ให้มาวิ่งรูด 7 กับ 9 ค่ะ วันนี้เนาะ ปู่ 40 ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 เด่นที่ 7 เนาะ รอง 9 ค่ะ จับคู่ให้ 76 75 87 17 เนาะค่ะ แล้วก็ 94 96 97 แล้วก็ 74 ค่ะ เน้นที่ 76 87 แล้วก็ 17 แล้วก็ 47 เนาะ ของปู่ 40 เด้อค่ะ ฮานอยของปู่ 40 วันนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 เด่นที่ 7 รอง 9 เนาะ จับคู่ให้ 76 75 87 แล้วก็ 17 แล้วก็ 94 96 แล้วก็ 97 74 เนาะ นี่ค่ะ เน้นที่ 76 แล้วก็ 87 แล้วก็ 17 แล้วก็ 74 เนาะ เน้นสี่คู่ค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็ของปู่ 40 เนาะ ค่ะ ฮานอย วันนี้วันที่ 17 นะคะ สิงหาคม 2566 ของเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของปู่ 40 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ค่ะ หลังจากแคปหน้าจอเอาแล้วเนาะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว แม่เพ็ญก็ขอให้ FC ทั้งช่องนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันจ้า วันนี้ขอให้ฮานอยแตกทั้งสามทั้งสี่นอยเลยเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า